I had no worries, but always had plans. Only thing I did was take out the trash. Now it's much harder to laugh, hard to get up and then work on my craft. Yeah. I need inspiration, don't need.
โยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนวิธีทำ quest ให้ได้เยอะๆนะครับนะ แล้วก็จะมารีวิวหมัดสายฟ้าด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันมีหมัดสายฟ้าในเกมนี้ด้วยนะ โอเคนะครับนะ เริ่มแรกเนี่ยเราก็จะมาสอนวิธีการทำให้ quest เนี่ยสามารถรับได้เพิ่มขึ้นนะ ตอนแรกเนี่ยเรารับได้แค่1 quest ใช่ไหม เราสามารถรับได้สูงสุด5 quest เลยนะ โอเคนะครับ ก็เราต้องมาคุยกับชายคนนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันจะใช้ตังค์อยู่ที่ จาก1 quest เป็น2 quest ใช้ 500,000 จาก2 quest เป็น3 quest ใช้1ล้าน จาก3 quest เป็น4 quest ใช้1,500,000 จาก4 quest เป็น5 quest ใช้2ล้านนะครับนะ มูลค่าก็รวมกันก็หลายล้านอยู่นะ ก็มาคุยกับคนนี้ครับนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ quest ตันนั้นเนี่ย แต่ว่าเราสามารถกดคุยได้นะ แต่ว่าเราอย่าไปกดซื้อเด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะโดนมันแดกตังค์นะฮะ <laughs> ไม่งั้นคุณจะโดนไอ้หมอนี่มันแดกตังค์นะ เพราะว่ามันเขียนว่าจำกัด5นะครับ ถ้าคุณซื้อไปเนี่ย คุณจะโดนแดกตังค์นะครับนะ บางคนอาจจะไม่เสียนะครับ แต่บางคนอาจจะเสียนะ เพราะว่าเกมมันก็ยัง test อยู่นะครับนะ อาจจะมีการที่แบบ หลอกแดกตังค์ผู้เล่นนะ ก็ต้องระวังกันด้วยนะ อย่าไปหากดมั่วซั่วด้วยตังค์หายนะ โอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมารีวิวหมัดสายฟ้ากันเลยแล้วกันนะครับนะ ซึ่งผมก็จะขอรีวิวก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยไปบอกจุดซื้อนะครับนะ ผมก็ขอรีวิวก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับ มา แล้วก็มารีวิวกับพวก นูบกันเลยแล้วกันนะ อยู่ใกล้ดีนะ โอเคนะครับ โอ้ติด โอเค มา อันนี้เป็นการผมขอปิดดีกว่านะ เดี๋ยวขอปิดฮาคีด้วย โอเคครับ อันนี้คือท่าตั้งการ์ดนะ นี่ครับ ตีธรรมดาครับ ก็เป็นการต่อยธรรมดาแหละ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น skill แรกผมก็เป็น skill Q นะ ก็เป็นการแบบผ่าสายฟ้าลงมานะ เดี๋ยวขออีกทีแล้วกัน เผื่อไม่ใช่นี่ข้อนี้ก็นี่ เดี๋ยวผ่าให้หมดเลย เฮ้ย จ้า เฮ้ย ตุ้ม ชึบ โอ้โห บอกเลยว่า skill เนี้ยแหละ บอกเลยว่า skill แรกมา ก็ฟาร์มดีแล้วอะครับ นะ มาเดี๋ยว อีกทีแล้วกันนะ โอ้ ฟาร์มชิวจัด โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็น skill E นะครับ ซึ่ง skill E เนี่ยก็จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ต่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ เอ้ย เดี๋ยวเราต้องชนวะแป๊บนึงนะ ตอนแรกมันตายนะ ผมจำได้ ตอนแรกมันตายนะ อ๋อ โอเค เราต้องชนใช่ไหมโอเค เราต้องชนใส่ สมมติเราทำอย่างนี้ ก็จะตายคู่ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว โอเค แล้วเรือไข่วะนะ ช่างมันเถอะ โอเคครับ ต่อไปก็เป็น skill R skill R เนี่ยก็เป็นการพุ่งเหมือนกันนะ ลองกับลิงดีกว่า ลิงมันเยอะดี โอเคนะครับ ปั๊บ ตุ้ม ยึดเข้โคตรโกง ก็เป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ทุบพื้นนะ แถมให้นะ แต่ขออีกทีแล้วกัน เราสามารถบินข้ามได้เปล่าวะทุกคนดูนะ น่าจะบินข้ามได้นะ ถ้าให้เดา น่าจะข้ามได้ เฮ้ย ข้ามได้ว่ะ อุ้ย ตามหมดเลย เฮ้ย skill โกงนะเนี่ย โอเคนะครับนะ skill X ก็เป็น skill การ buff นะครับ ผมคิดว่าอาจจะทำให้ตีแรงขึ้นนะ น่าจะตีแรงขึ้นนะครับนะ น่าจะนะ <laughs> น่าจะนะ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็นการเคลือบฮาคินะครับ นี่ครับ นี่เคลือบฮาคิ อันนี้ก็จะทำให้แรงขึ้นนะ เพราะว่าเป็นฮาคิเกาะไง ทำให้แรงขึ้นอยู่แล้วแหละ ต่อไปก็เป็นฮาคิสังเกตนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ช่วยหรอกนะ ใช่ มันก็แค่ฮาคิสังเกต ซึ่งก็มันมีทุกอันอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นดาบ ไม่ว่าจะเป็นหมัด ไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจ ไม่มีนี่หว่า <laughs> เป็นดาบกับหมัดนะ ก็จะมีฮาคิสังเกต แล้วก็ฮาคิเกาะให้นะครับนะ นี่ครับ แต่ว่าผมหลบไม่ได้นะ เพราะว่าพวกนี้มันตาย <laughs> ทีเดียวมันตายเลยอ่ะ หลบไม่ได้นะ แต่ว่ามันหลบได้นะ หลบได้จำได้น่าจะรอบหนึ่ง <laughs> หลบได้แค่รอบเดียวนะ โอเคนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาบอกจุดซื้อกันละกันนะครับ ซึ่งจุดซื้อเนี่ยก็อยู่บนหัวนะครับ ซึ่งคุณต้องปรับภาพให้สูงสุดเลยนะครับ ไม่งั้นคุณไม่เห็นนะ ผมปรับไปนะ อาจจะแหลกๆหน่อยนะ โอเค โอ้ กระตุกกระตุก นี่ครับ ตรงนั้นครับผม โอเคนะครับ ไป ฟินิกซ์ เราต้องมีผลบินนะครับ หรือใครจังไรก็กระโดดขึ้นไปก็ได้นะ ถ้า stamina คุณถึงนะ แต่ผมไม่นะ ผมบินได้ ผมบินดีกว่า มันเร็วกว่าเยอะ โอเค ก็อย่างต่ำนะครับ ผมว่าเนี่ยต้องใช้ stamina อยู่ที่ประมาณ ชัวร์ๆเลยนะ อาจจะประมาณ 8,000 ถึง 9,000 นะครับ ถ้าจะขึ้นนะ ต้องมี stamina ถึง 8,000 ไม่ก็ 9,000 นะครับ อย่างน้อยขอ อย่างน้อยก็ 8,000 ขึ้นนะ ถึงจะขึ้นมาได้ไม่งั้นตกน้ำตาย <laughs> อย่างน้อยคุณต้องมี stamina 8,000 ขึ้นนะไม่งั้นคุณจมน้ำตายแน่นอนตกไปตายอะไรเงี้ย อันนี้ผมขนาด stamina 10,000ยังก็เกือบๆนะเกือบๆหมดเหมือนกันนะ โอเคนะครับมาก็มาถึงกันแล้วนะครับ ซึ่งผมขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์สักครู่เด้อ พอดีมัน lag โอเค ค่อยดีขึ้นหน่อย โอ้อะไรนี่ อะไรโอ้เพิ่งขึ้นมาโอ้อะไรโอ้โอ้โดนหาเรื่องโอ้โอ้โอ้ใจเย็นพี่ชาย โอ้พี่ใจร้อนเกินแป๊บนึงพี่ชายขอ save ก่อนนะ <laughs> กันตายกันตายโอเคนะครับ โอเคนะครับจุดซื้อเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็จะเป็น น้องกระตุยนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับก็ จะใช้ตังค์อยู่ที่500,000 550,000ใช่ โอ้โดน เฮ้ยพี่เกินไปพูดอยู่ใจเย็นดิ ใช่ครับถ้าคุณมาก่อนนี้คุณก็ระมัดระวังด้วยนะครับไม่งั้นคุณจะโดนกระทืบแบบเมื่อกี้นะฮะ โอเคนะครับนะ เฟี้ยวเหรอฮะ เฟี้ยวเฟี้ยวมากข้างบนนะ ให้หมดเลยเออโทษพี่หยอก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 ไปแล้วหยอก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 โอเคนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็มีเพียงนี้นะครับนะบ๊ายบายครับทุกคนจุกลู มึงก็ต่อยจังเลยเชี่ยนี่สักทีนะมึงอะ
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดขอบฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเท่าจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่นั้นไม่ใช่อันธพาล